ปลีที่แช่น้ำเกลือนะคะ น้ำมันสิบ่แหล่ สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบกับพักอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง phak Channel จ้า มื้อนี้พักสิพาไปเก็บหัวปลีมาแกงใส่ปลาจ้ะ เดี๋ยวตามพักมาเลยค่ะ ถ้าจะไปเอาหัวปลี นี่ค่ะ หัวปลี อุปกรณ์การสอย ได้แล้วค่ะ หัวปลี ได้แบบทุลักทุเลหัวปลีค่ะ ได้ละ นี่นะจ๊ะ เฮาก็สิเอาไปแกงใส่ปลาค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดกันเลยนะจ๊ะ หลังจากพักไปเอาปลีกล้วยมาแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ พักก็สิเอามาเอาเปลือกของปลีกล้วยนะคะออก เปลือกที่มันแก่จ้ะ เฮาก็สิเอาแค่เปลือกอ่อนมันนะคะ เปลือกอ่อน เนี่ยค่ะ แล้วเอามีดสับออก ออกอันนึง <laughs> มันเหี่ย เขาจะต้องเอามาแช่น้ำไว้ก่อนเด้อจ้า พักก็สิเอาเกลือ เอาเกลือใส่ พอประมาณค่ะ เอาใส่น้ำไว้ที่เขาเตรียมมา เพื่อที่สิให้ปลีกล้วยนะคะ บ่แหล่ บ่แหล่ หรือว่าบ่ให้มันนั่น เวลาเฮาแกงไปนะคะ มันสิได้ขาวๆ นี่ก็สิสับปลีกล้วย สับกล้วยเลยนะจ๊ะ เพิ่นมาขายไข่ไก่แผงละ 80 บาทนะคะพี่น้อง แต่กี้นะแผงละ 180 คุมื้อนี้แผงละ 80 บาทค่ะ ผักกะสิเนี่ยค่ะ ผักกะผ่าเคิ่งออกมา เพื่อที่สิหั่นเป็นชิ้นบางๆ ชิ้นพอดีพอดี มื้อนี้พักบ่ได้ไปนาจ้ะ เฮ็ดอยู่เฮือน เฮ็ดอยู่บ้าน บ่ได้ออกไปนาค่ะ อากาศดีดีค่ะ มื้อคืนฝนตกปล่อยๆ ตกลิ่นๆ แต่ว่าฟ้าฮ้องแฮงๆ ตาย้านคัก อากาศก็ดีจักหน่อยค่ะ มื้อนี้บ่มีแดดนะคะ นี่ค่ะ มันสิแบบ ถ้าเฮานั่นแล้วนะคะ มันก็สิเป็นแหล่ๆ เป็นแหล่ๆ <laughs> ภาษาไทยเอิ้นหยังบุ รู้แต่มันเป็นแหล่ๆค่ะ พักก็สิเอาแช่ลงน้ำ ที่พักเอาใส่เกลือไว้นะคะ นี่ค่ะ พักก็สิเอาหม้อมาค้างค่ะ เฮาถึงจะเอาปลีแล้วก็โตปลาลงค่ะ แต่ระหว่างนี้พักก็สิใส่ตะไคร้ก่อนนะคะ ระหว่างรอหม้อต้มน้ำเดือดนะคะ พักก็สิมาร้องเพลงให้ฟังค่ะ กะเฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขน เปิดโตเป็นคนของใจ กะเฮาแค่คนคุย เขาพ้อคนคุยใหม่ ถืกใจเขาก็แชร์เฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญ บ่แม่นคนที่ใช่ ก็เป็นได้แค่คนคุย ม่วนละซี่ ม่วนละซี่ หม้อเดือดแล้วค่ะพี่น้อง เสียงกลอง หม้อเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเอาปลาใส่กันนะคะ เทลงหมด พักใส่ไปสี่โตนะคะ ผู้ใดมักปลาหลายก็ใส่หลายค่ะ ใส่แล้วเฮาอย่าคนน้ำนะคะ เดี๋ยวโตปลามันจะคาว ก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะ รอให้ปลาสุกนะคะ แล้วก็สิปิดฝาหม้อไว้ค่ะ เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน ข้อยสิเอาปลีใส่ปลาละเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยแช่เกลือไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ พักก็จะเอาใส่ปลา ผู้ใดมักปีหลายก็ใส่หลายเด้อจ้าอันนี้ผักก็มักปี บ่แม่นว่าก็มักปีหลายอยู่แต่ว่าอยู่เฮียนมันมีอันเดียวก็เลยได้ใส่อันเดียวจ้ะแต่พี่น้องมักเด้อค่ะ ก็สิทิ่มไว้อีกจักหน่อยนะคะ ระหว่างนี้ผักก็สิ ใส่ เครื่องปรุงลงไปจ้ะก็สิมี พริก น้ำปลาร้าค่ะ เกลือกับผงนัวนะคะ ใส่ไป ระหว่างนี้เราก็สิรอให้ ปีสุกค่ะรอให้ปีสุก แล้วเราก็จะมาซิมกันเบิ่งนะคะว่าจะแซ่บบ่ แต่รับรองแซ่บอยู่แล้วจ้า ขาดบ่ได้เลยเด้อจ้าผักคุณตู่จ้าเทลงไปค่ะพี่น้อง เพื่อความหอม ซิมเบิ่งกันนะคะแซ่บไป โอ้ แซ่บอีหลี เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยนะคะเดี๋ยวเรามากินกันค่ะ เห็นบ่ค่ะปีที่แช่น้ำเกลือนะคะน้ำมันสิบ่แหละ เวลาเราต้มอะค่ะ เทคนิคค่ะอันนี้คือเทคนิค ต้มปลาใส่หัวปลียังไงไม่ให้น้ำแร่ ในน้ำเกลือพุ่นละเนาะ มาค่ะแกงปลาใส่ปีค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยเด้อจ้า ต้มปลาใส่ปี กับตำบักหุ่ง